สวัสดีครับผม Chowan Channel นะครับก็มาเจอกันอีกเช่นเคยทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์และก็วันหยุดนะครับตะเลิกนะครับก็วันนี้ผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็อันนี้เป็นประตูที่เป็นระบบการเปิดแบบไฮดรอลิกนะครับก็เดี๋ยวมาฟังเจ้าของและก็คนที่ทำตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับก็อันนี้เจ้าของจะเป็นคุณเพชรพรนะครับแกเป็นเจ้าของโรงงานนะครับก็เดี๋ยวให้แกอธิบายดีกว่านะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไปดูกันเลยครับ
ระบบประตูอัตโนมัตินะครับ ก็ หลักๆก็คือเราจะใช้กระบอกไฮดรอลิก ในการควบคุม ขึ้นลงนะครับ ส่วนตัวควบคุมกระบอกไฮดรอลิกก็จะเป็นระบบปั๊ม power unit ซึ่งตัวนี้เราใช้วิธีการดัดแปลงจากปั๊มทั่วไปนะครับคือปกติมันจะมีชุด power pack ซึ่งจะเหมือนกับ ตัวลิฟต์ยกรถยนต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ เราใช้วาล์ว2ตัวควบคุมประตู2บานนะครับ ใช้ไฟบ้าน 220 โวลต์ ซึ่งเป็นระบบปั๊มทั่วไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นถังน้ำมัน ตัวนี้เป็น DIY นะครับ
DIY <coughs> แล้วก็อันนี้คืออะไรครับ
ชุดกระปุกตัวนี้เป็นชุดกระจายน้ำมันนะครับ ซึ่ง ประตูบานหนึ่งเราใช้กระบอกไฮดรอลิก2กระบอก ตัวนี้เราน้ำมันที่ออก จากปั๊มจาก control valve นะครับ จะต้องมาพักที่ตรงนี้ก่อนเพื่อจะ มีแรงดันกระจายน้ำมันไปที่กระบอกสองข้างนะครับ ถ้าเรายิงตรงใส่3ทางโดยตรงเนี่ยน้ำมันจะเข้าสองข้างไม่เท่ากัน กระบอกก็จะเคลื่อนที่ไม่เท่ากัน แล้วประตูมันจะบิด
อ๋อ
นะครับ อันนี้เป็นกระปุกพักน้ำมัน ซึ่งน้ำมันที่มาเนี่ยจะสายเส้นจะใหญ่จะมาเต็มก่อน แล้วก็จะอัดกระจายไปสองข้าง นี่คือระบบพื้นฐานนะครับ
กระบอกอันนี้สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้ถ้าเป็นกระบอกเดียวๆ ถ้า pressure มัน200บาร์ก็จะรับได้ประมาณ4ตันนะครับ แต่ว่าความยาวของกระบอกเนี่ย เวลาการรับแรงก็ มันอยู่ขึ้นกับความเหมาะสม ซึ่งตัวนี้จริงๆเราไม่ได้มองกระบอกที่รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ แต่เราเอามาใช้เพื่อความเหมาะสมกับชิ้นงานนะครับ
อันนี้เป็นประตูเมทัลชีต ก็โครงเป็นเหล็ก
เอาเป็นพื้นฐานผนังทั่วไปนะครับ
น้ำหนัก น่าจะไม่เยอะแต่ capacity ของกระบอกทั้งสองกระบอกนี้สามารถรับได้น่าจะเป็น10 ตันนะครับตัวนี้
แต่ว่าแนวแรงในการรับคือเอาความเหมาะสมเพราะว่าการยิงไปยาวๆการสั่นสะเทือนมันเยอะ ฉะนั้นคือเราไม่ได้มองอยู่ที่การรับน้ำหนักของกระบอก เรามองที่การดีไซน์ของประตู การจับยึด ทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้เกะกะแล้วออกมาสวยงามนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าใครไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่า เป็นกระบอกไฮดรอลิกมันก็เหมือนเอาเหล็กมาค้ำไว้ตัวหนึ่ง
อันนี้งบประมาณนี่ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
กระบอกไฮดรอลิกชุดนี้ชุดละ 7,500 ที่ขายทั่วไปนะครับ 7,500 สองกระบอกก็ 15,000 ส่วนระบบสายระบบ control valve ไอ้ตรงนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณ ของน้ำมันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ถ้าในท้องตลาดจริงๆชุด Power Unit ประมาณ 8-9 พัน ไม่รวมสายแต่นี่คือเราเดินระบบท่อเพื่อความสวยงาม
อันนี้ราคาไม่ได้ฟิกเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิด
มันมีค่าติดตั้งค่าดำเนินการแต่ ขึ้นอยู่กับสถานที่ ขึ้นอยู่กับความสวยงามของสถานที่อุปกรณ์ด้วย เดี๋ยววันนี้จะสาธิตเอาลงให้ดูนะครับเปิด ปั๊ม คือความเร็วในการเคลื่อนที่มันอยู่ที่ปั๊ม
ความเร็วในการเคลื่อนที่อยู่ที่ปั๊ม
ปริมาณน้ำมัน ใช่ครับ ปริมาตรของการเคลื่อนที่ของน้ำมันซีซีของปั๊มคือการ เป็นตัวกำหนดความเร็ว แต่ตัวนี้คือ ของที่เรามีอยู่แล้วเราก็เอามาดัดแปลงใช้
เปิดปิดง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้คนดัน ใดๆทั้งสิ้น
กันแดดกันฝนได้
กันแดดกันฝนได้
แต่ต้องมีพื้นที่ในการเบี่ยงของประตู ครับ ถ้าแดดส่องเราก็สามารถเอาลงได้
อันนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ ไลน์ Facebook ของทาง คุณ ทางที่บริษัทนี้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ
อ๋อ
หลังจากที่ผมได้ให้ทาง พี่เพชรพรได้อธิบายให้ฟังนะครับ ก็เป็น กระบวนการใช้การเปิดประตูด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับ ก็อันนี้เป็น DIY โดยพี่เพชรพรนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไลน์ Facebook ของพี่เจ้าของนี้นะครับ ให้ลงไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับ พร้อมทั้งถ้าเกิดใครอยาก รู้ข้อมูลอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็วันนี้ผม Chowan Channel ลาไปก่อน สวัสดีครับ